ありがとうございまん。 I look at your smile, it's not hard for to see You are the only one who understands what I am Even if it's hot, you're the my มากก็ร้อยที่ให้เธอไปและมากกว่าล้านเปอร์เซ็น <Yeah. S 1> ใครมันจะไปคิดว่าเธอจะทำน้ำตากระเด็น <Yeah. S 1> แต่ว่าเรื่องอะไรแบบนี้มันก็ไม่ใช่ประเด็น <Yeah. S 1> กูเล่นเหตุตั้งแต่สิบสี่ I feel like Jayden Why girl you lie to me you lie everything สรุปว่าเรื่องทั้งหมดมันเฟกกระซ่าต้องกี่วัชชีหนาวเพาเรื่องของเราทั้งสองแค่จินตนากา ออกอา s ิ l e v แล a เทนน่าไม่คิดว่าเธอจะร้ายกว่าซาตานเธอคงจะคิดว่าผมคนนี้มันไม่ขนาดนั้นสิ่นายมึงควรจะอยู่กับที่ไม่ควรเป็นภาระตอนอยู่กับเธอก็เอาจาเมาเลยไม่ได้ตามงานรักใครไม่แบน I g o t a curse more than z ซาเหลืออยู่คนเดียวว่าตุก,กตาที่ให้ไปกอซะเธอเคยก็ซิบไปฟังดีหูว่าเธอเป็นของฉันตอนอยู่กับเธอมันโลกหนึ่งใบมันกำลังบอก ได้มอควันยังคงสัตท่ากับคำว่ารักสุดท้ายก็หลอกกันถ้ามีอะไรจะพูดไหมเธอก็แค่บอกมาขอความได้ยากจะบอกไปให้กับคำว่าบอกแล้ว มีแค่เรื่องของเราอีกเรื่องได้แต่บอกกับเพื่อนเอามาบราด้วยถามว่ามึงโอเคไหมเลยหันไปถามมันเธอจะจำกันได้หรือเปล่ากูจะรอจนฟ้าสวา่างเหมือนกับสาดีกูเซไปคงภาวนากับฟ้ากับฝนให้เธอไม่เป็นไข้ส่งคำว่ารักไปราวกับฝนแล้วเธอจะเห็นไหม yeah. เพื่อนบอกมึงลรือม,มันไปดีกว่าเก็บไปคิดมันก็ลำบากอีกไม่ช้ามันคงจะฟ้าสว่างมีกใกล้เช้าฉันกลำลัง เปิดหน้าต่างตอนที่คิดคำหนึ่งบอกเอาไว้ซะว่ามันลงจะพาเราโคจรกลับมาพบกันสักวันหนึ่งกลับไปดูคนที่อยู่ในความทรงจำคิดสมองตอนที่ปากอมควันฝ่ากไอ้คนคิดถึงฉันได้ผ่านบนใจฉันว่าเรืองในใจเธอรู้แล้มีบางอย่างตรงกันและชีวิตฉันดำดิ่งมาอนไสยาสารมนต์ดำพูดอะไรไปเธอก็ไม่อยากทนฟังพื้นดินรือท้องฟ้ามันก็มีอ่านลงเธอแล้เราก็พิจารณ์หมดที่เกิดที่ต้องมัฉันเป็นคนทำขอให้เธอนั้นได้ทำตามจุดประสงค์ขอให้ชีวิตเธอมีความสุขผสมอ๋อขอให้ทุกอย่างนั้นมันดีและมันจะดีกว่าในตอออออนยู่่กกับผมมีีแคืขงเเรา ได้แต่บอกกับเพื่อนออกมาบอกแต่ถามว่ามึงโอเคไหมเลยยันไปถามมันเธอจะจำงินได้หรือเปล่ารอจนฟ้าสว่างเธอเหมือนสาดที่กูเสบไปผมภาวน,นากับฟ้ากับฝนให้เธอไม่เป็นใครส่งคำว่ารักไปราวกับฝนแล้วเธอจะเห็นไหมเพื่อนบอกมึงเลย